สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมคิวเลอร์เจซีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาเล่น Roblox กันนะครับด่าน The Void Lava นะครับ มีร่มชูชีพมาฟรีห้าหนึ่งนะครับ มี jetpack ด้วยนี่มัน jetpack จากเฮซิตี้นี่นา มีถึงมีทานอส โอเค ผมลืมไปผมต้องปิดเสียงเพลง ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ โอเค ผมหา ที่ปิดเสียงก่อนถ้ามันไม่มีเกมนี้ตูดมากครับ โอเค ไม่มีครับตูดมากครับเกมเนี้ย ช่างมันครับเพราะผมปิดเสียง ดีจอยเกมทูริวะ ที่ที่จะเอา game pass มาไม่ไม่ต้องการไม่มีตังค์ อันนี้เป็นจุดมองคน โอเคดีไงผมถือร่มชูชีพไป อะไรสูงที่สุดอะไรสูงที่สุด ผมไม่ต้องการสูงที่สุดอย่างเดียวผมต้องการมั่นมั่นคงด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆมาหลบอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย อ่าไม่นะ ตึกนี้จะมั่นคงไหมเนี่ยอุ้ยเริ่มเลย โอ้ยโอ้ยกระโดดกระโดดกระโดด เหยียบหัวคนนี้ ผมจะทำบั๊กครับก็คือถ้ากระโดดมันจะมีบั๊กหนึ่งครับที่ถ้ากระโดดกระโดดพร้อมกันอย่างเงี้ยแล้วมันจะลอยฟ้าครับ ไม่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  อุ้ยรอดทันอ่ะ โอเค ผมเก็บตังค์เนี่ยเอาซื้อปืนนะผมว่าปืนไร้สาระมาก ผมเก็บตังค์ซื้ออะไรอ่ะบล็อกเศษดีกว่า มันจะทำให้วิ่งเร็วนินจาโพชั่นไร้สาระมาก อุ้ยไม่ เฮ้ยเรามาอยู่อยู่ตรงนี้เลย แต่มันจะมั่นคงไหมแค่นั้นแหละ สวยแล้วไง ผมแต่งตัวใหม่ด้วยนะครับหล่อเท่เหลท่อครับ นี่มีน้องเบคอนคนหนึ่งมาหาผม ไม่ไม่ไม่นะ โอ้คุณผู้หญิงคนนั้นตื่นดื้อดื้อตื่นดื้อ ดื้อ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  ไม่นะ ผมเปลี่ยน intro ใหม่ด้วย ผมเปลี่ยน intro ใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่า intro เก่าติดลิขสิทธิ์โอเค รอด แล้วก็เริ่มต่อ อืม โอ้ย ตู้ตอนนี้เปิดตึกเอ้ยเอ้ยเพชรเพชรคืออะไรอ่ะอ้าว คนพวกนี้แย่งผมมากโง่ที่สุด อ่ะเอ้ยเกมนี้มีเสกเงาสะท้อนด้วยเก็บตังค์ อยากได้เพชรอ่ะอยากให้เป็นด่านนี้อีกรอบ โหดีนะของเพื่อนมาทันนะ โอเค ไอ้ไม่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 นะโอเคไม่ตายครับ เนี่ยมันเป็นบั๊ก Roblox อะมันมองไม่เห็นเลือดตัวเองแล้วผมจะตาย อ่ะแล้วก็พูดไปทันขาดคำ โอเคไปมองดูคนดีกว่า ฉันจะให้พวกแกที่แย่งเพชรฉันขอให้พวกแกที่แย่งเพชรฉันตกลงไปในลาวาซะ ไม่นะหัวใจของผู้หญิงคนนั้นได้แล้วมันแย่งผมอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ โปเหรอ เขาลงไปได้อ่ะ ทำไงอ่ะ เขาโปเขาโปโนคลิปหรือยังไงเนี่ย คุณผู้ชม อ่ะ วันนี้ทำบั๊กดอย อันนี้ไงมาแล้วโอ๊ย ที่นี่เป็นที่ไฟไหม้ คนนั้นมีโนคลิปด้วยอ่ะเขาเป็นโปรอ่ะ โปรขี้แพ้ครับใช่เพราะว่าโปรไม่ใช่ฝีมือตัวเองในการเล่นครับ The Void Lava มาแล้วไม่นะ นี่สะพานผลักผับพัง เอาตังค์ก่อน โอเค ได้ตังค์แล้ว ไม่ ไม่เออนี่เห็นเลือดตัวเอง เห็นเลือดตัวเองแล้ว พระเอกมาจนได้ สวยแล้ว โอ๊ย ไม่น่าเล่นเลย แล้วก็ตาย โอ้ ไม่น่า ไม่น่าเล่นเลย เมื่อกี้กะว่าจะตกลงไปแล้วก็ขึ้นมา ทำไมธานอสอ่ะ ผมอยากรู้มันคืออะไรอ่ะ มันตบคนอื่นหรือ ผมจะเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ มุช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 มินามี นี่ไง นี่ไง เมื่อกี้บักลอยครับทุกคน นี่ไง อันนี้เป็นด่านต้นไม้ ไม่ ไม่นะ อ๋อนี่มีบันไดอยู่ตรงนี้ ฝั่งศัตรู มีฝั่งศัตรูด้วย คุณป้าท่านคุณผู้หญิงคนนี้ด้วยผมเป็นคนเลยอ้ากำตามสนองไหมล่ะครับท่าน ไม่ ไม่ พระเจ้า อย่า อย่าทำให้ข้าตาย โอ้ เลือด ดูเลือดผม ไม่นะ ถ้าผมโดนอีกแค่จี๊ดหนึ่ง ผมก็ตายแล้วเนี่ย หิวเลือดอยู่ ดูดิว่าผมซื้ออะไรได้มั่ง ผมยี่สิบบาท โอ้ ซื้อเบอร์เกอร์ได้ช่างมันเถอะ ซื้อมาเถอะครับ อ่ะ ไม่ใช่เบอร์เกอร์ Slurpee ช่างมันเถอะครับ กิน ดื่ม ไม่ครับ Slurpee มันไม่ได้มีไว้กิน มันมีไว้ดื่มครับท่านผู้ชม โอเคครับ รอบนี้ผมก็รอนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืม ขอขอจบเพียงขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เออ